วันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์ ปึ้งนี่ใครอยากทำตามนะครับ อันนี้ผมแนะนำเลยว่า เหมือนกล้วยยังไม่สุกเลยว่ะ อ้าว โง่อีกกู สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เสียงกูเป็นไรวะ สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับ Yohun นะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์ ปึ้งนี่คงรู้จักกันดีนะครับกับในนาม Nutella แสนอร่อยนะครับ ทุกคนคงคุ้นตากันดีนะครับ เพราะว่าเขาเป็นช็อกโกแลตที่ยังไงอะอร่อยมาก อันนี้เป็นผมซื้อมาขนาดเล็กนะหนึ่งร้อยสิบเก้า บาทใน Lotus Express นะครับ ไม่ได้สปอนเซอร์ใด ๆ เลยนะครับผมทุกคนคงคุ้นตากันอยู่แล้วครับว่า Nutella แสนอร่อยของเขาเนี่ยก็ต้องกินกับอะไรวะ Nutella เขาต้องกินกับอะไรปกติอะ
ขนมปัง
เออขนมปังไงแต่วันนี้นะครับผมก็ได้เกิดไอเดียคอนเทนต์แปลกๆ ไม่ใช่คอนเทนต์นี่ตะกะของกูเองแหละอยากรู้ว่าถ้ากินกับอย่างอื่นแล้วมันจะเป็นยังไงก็เลยโพสต์ลงไปในสตอรี่ Facebook ส่วนตัวนะครับว่า Nutella แสนอร่อยเนี่ยมันสามารถกินกับอะไรได้อีกนะครับ มีเพื่อนๆมาแสดงความคิดเห็นก็ประมาณหลายหมื่นแสนคนนะนะ เดี๋ยวก่อนอื่นแกะก่อนเลย ดูความพรีเมียมของเขาไว้ก่อนเว้ยเขาบอกว่าจะมีช้อน ช้อนมันซ่อนอยู่ข้างในมันจริงเปล่าวะเดี๋ยวรู้กันเลยวันนี้ เฮ้ย ไม่มีเหี้ยอะไรเลย มีแค่นี้แหละ โอ้โห ดูดิครับ แผ่นทองอ่ะ ศักดิ์สิทธิ์แล้วมากราบไหว้กูซะ เดี๋ยวมาดูคนแรกกันเลยนะครับ ผมได้โพสต์ลงไปแล้วเข้ามาตอบกันเลยนะครับ คนแรกของเราคือ คุณยูบีม อันนี้เป็นทีมงานผมเอง กินกับมาม่า นี่ผมก็ได้ไปซื้อแล้วมาม่า นี่ทำแม่งตรงนี้เลยครับ
A few moments later.
นี่มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ นี่กูทำสดๆเลย ต้องกินไงวะ ไอ้ Nutella มาโปะลงเหรอ หรือทำงี้แล้วก็เอาช้อนมาแปะใส่ อันนี้ของมึงเองนะ นี่เหรอ
โอ้
อู้ เดี๋ยวก่อน กลิ่นเหมือนโอวัลตินว่ะ รสชาติไม่แย่นะครับทุกคนใช้ได้ แต่ก็ไม่ดีเท่าไหร่ ไม่ต้องไปลองทำแดกนะ แดกธรรมดาใส่เครื่องปรุงของมันยังอร่อยกว่าเลยนี่ใส่เครื่องปรุงของเขาอร่อยกว่าครับ อันดับต่อไปนะครับจากคุณจิรวัฒน์นะครับ ชื่อเฟซเป็นรูปรูปตัวการ์ตูนเห็นแต่หน้าเขาบอกว่ากินกับหอมหัวใหญ่ห้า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 โหกี่ลูกวะห้าแสนห้าพันห้าหมื่นห้าร้อยห้าสิบห้าลูกอะเอาลูกเดียวก่อนได้ไหมครับคุณจิรวัฒน์ครับ ไม่พอจริงๆครับ นี่ หอมหัวใหญ่นะครับ คุณจิรวัฒน์ครับผมต้องกินยังไงเนี่ยถ้าผมกินไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะมันก็กินยังไงอ่ะคุณไม่ต้องมาเมนนะว่ามึงก็เอาใส่ปากดิ <laughs> มึงก็ถูกเอาใส่ปาก ใครอยากทำตามนะครับอันนี้ผมแนะนำเลยว่า อันนี้แดกไม่ได้นะครับบอกเลยว่าไม่ดีเท่าไหร่เดี๋ยวไปอันดับต่อไปกันเลยอันต่อไปนะครับจากคุณ สุภวรรณนะครับมะละหน่อยค่ะ มะละหน่อยค่ะอืมมาเป็นดุ้นเลย ส่วนตัวคือไม่ชอบมะละอยู่แล้วต้องเอาตรงไหนตรงปลายอ่ะ นี่เอาบางๆพอ นี่ครับอันนี้มะละนะมะละกูทำไปเพื่ออะไรวะ <laughs>
อืมอร่อย
คือจะบอกว่าถ้าเมื่อกี้ผมไม่ โอ้กูยังไม่ทันพูดเลยคือเมื่อกี้ผมจะบอกว่าถ้าไม่เอาอันเนี้ยไปเยอะนะไม่ตักไอ้เนทูไอ้ Nutella ไปเยอะนะผมบอกเลยตายคาที่ เดี๋ยวไปอันดับต่อไปเลยอันนี้ ไม่ดีเท่าไหร่ถ้าเป็นคะแนนผมให้สิบ คะแนนเต็มล้าน คนต่อไปเขาบอกว่าจากคุณชายดรีมนะครับผมเขาบอกว่า กล้วยครับกล้วยพันธุ์อะไรวะกล้วยครับ เหมือนกล้วยหอมปะ โอเคมุกไม่หาพาเครียด <laughs> นี่ครับเขาบอกกินกับกล้วยนะครับ เหมือนกล้วยยังไม่สุกเลยว่ะ อ้าว โง่อีกกู
มันช่างไม่รู้ส้นตีนอะไรเลย
คือทำไงวะจิ้มงี้เหรอ ไม่เอาว่ะเดี๋ยวผมหั่นดีกว่าเดี๋ยวเอาไปกินต่อ จัดไป ปึ๊บอันนี้ผมว่ามันเข้ากันอยู่แล้วนะเออเพราะว่ามันเป็นผลไม้หวานกับนี่ไงของหวานมันก็ต้องเข้ากันอยู่แล้วว่ะ ความหวาน Nutella มาแล้วก็ความหอมของกล้วยตามอันนี้แนะนำให้ไปลองอันนี้ดีบอกเลยอันนี้ดีโคตรดีคนต่อไปครับคนต่อไป จากคุณกี้กิ๊กก๊อกเขาบอกว่าตำปู ตำปูเหรอ ตำปูเหรอตำปูปลาร้าเหรอแล้วกูจะทำไปเพื่ออะไรตำปูปลาร้าเฮ้ยไม่มีใครทำหรอกเฮ้ยโอเค ก็กูนี่แหละทำอะครับ ตักส้มตำมาอ่ะแล้วก็ Nutella มา โปะ Nutella ลงไป สามสองหนึ่งไป เฮ้ยก็ไม่ได้แย่นี่หว่าเฮ้ยก็กินได้เฮ้ยก็ไม่ได้แย่แต่ไม่กินอีก <laughs> เวลาผสมกันเหมือนแบบมันจะทำให้แบบเหมือนรสเปรี้ยวมันออกนิดนึงเว้ยอันนี้ใช้ได้เลยแต่ให้กินอีกก็ไม่กินนะครับ คนต่อไปนะครับเขาบอกว่ากะเพราไก่ครับจากคุณ T O E Y อะไรอ่ะ ทู อี เหรอกะเพราไก่ก็กะเพราไก่ดิครับ เป็นไงอ่ะเพิ่งสั่งจากแก๊ปมันหมาดเลยอ่ะ เปล่าสั่งแต่เมื่อเช้า ต่อไปครับต่อไป นี่นี่ครับทุกคน เดี๋ยวให้ซูมกล้องซูมดูเลย นี่เห็นปะ กล้องซูมแล้วตากูจะซูมทำไมเนี่ย อืม อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เหมือนแบบไก่แม่งตีกับช็อกโกแลตว่ะ คนต่อไปนะครับจากคุณทันทัศน์นะครับผมคนดังนี่ว่าทันทัศน์นะครับคุณโฟอะครับนักร้องดังอ่ะนักร้องชื่อดังอ่ะรู้จักเปล่าเขาบอกว่ากินกับส้มตำอ่ะไม่มีส้มตำว่ะเป็นมะละกอตำได้ป่าวะ โอเคไม่เล่นโอเคไม่เล่น
ถ้าเธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่นเกินกว่านั้นได้ไหม
โอเคส้มตำกินไปแล้วนะเมื่อกี้จากคุณอะไรคนที่แล้วที่บอกว่าตำปูอ่ะเออกินไปแล้วนะคุณทันทัศน์นะโอเคครับคนต่อไปครับอันนี้ส้มตำกินแล้วเราจะไม่เอานะครับเพราะว่ามันซ้ำแล้วคนต่อไปเขาบอกว่าจากคุณวิจิตตานะครับเขาบอกว่า โรยผงนัวเลยสิคะผงชูรสอย่างนี้เหรอรสดี เรามีไหมมีอันนี้หรือเปล่าวะผงนัว คือกูต้องกินใช่ไหมเนี่ย
เขาบอกว่าใส่ไปครึ่งช้อนเลย
<laughs> ครึ่งช้อน ครึ่งช้อนกูบวชได้เลยตอนนี้ <laughs> จะตายปะวะ ลองเลย ไม่เท่าไหร่ผงนัวอะไรไม่ออกรสชาติเลยว่ะ Nutella มันกลบไว้หมดเลยมัน ไม่มีรสชาติอะไรเลยเดี๋ยวเช็ดก่อนนี่แหละล้างจานเห็นป่ะ สะอาด อันต่อไปเลยนะครับผมเขาบอกว่าจากคุณอะไรวะ บี เอ็ม อาร์ เอ็ม เขาบอกว่ากินกับข้าวผลไม้ห้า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 แอปเปิลนะครับหนึ่งลูก เดี๋ยวอันนี้ให้ทีมงานลองก่อนโอเค แล้วก็เอาคืนกูด้วยครับเออกูก็กินต่อฮะ อันนี้อร่อยเขาบอกว่ากินกับข้าวกับผลไม้ โอเคข้าว เป็นไงอะครับอืม อันนี้กินได้เหมือนเหมือนกินข้าวกับช็อกโกแลตอ่ะเออมันก็กินได้ป่าวะตอนเด็กๆใครไม่เคยทำวะโอเคคนต่อไปครับจากคุณ มงคลชัยนะครับเขาบอกว่า <laughs> อันนี้ไม่ได้นะครับไม่ได้ครับคุณมงคลชัยครับคุณต้องไปลองกินเองครับคนต่อไปครับจากคุณเอิร์ธนัทเขาบอกว่ากินกับแสงเฮ้ยผมมีผมมีแสงเฮ้ย Nutella นะเว้ย แสงไฟอะได้ปะ คนต่อไปเลยครับจากคุณพลอยแซดกุลธิดานะครับเขาบอกว่ากินกับหมูย่าง หมูย่างเราก็มีนะครับ นี่ อืม
อืม อร่อย
คือมันมีความแบบว่าเค็มมาก่อนแล้วก็หวานของช็อกโกแลตตามอันนี้ก็ได้อยู่นะ แต่กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเถอะดีกว่าโอเคนะครับคุณต่อไปนะครับคนต่อไปนะครับจากคุณศรีหาราชแสนตระกูลเขาบอกว่า <laughs> กินกับเรือดำน้ำครับ คนต่อไปนะครับจากคุณเจมส์ก็บอกว่ากินกับข้าวเหนียวอ่าอันนี้ก็น่าสนใจนะกับข้าวเหนียวมาดิทีมงาน อันนี้ผมว่าไม่แปลกอะข้าวเหนียวกับอะไรเนี่ย คนต่อไปนะครับจากคุณอะไรวะหลิว หลิวตรงเต็งเขาบอกว่า <laughs> ไม่ได้นะครับไม่ได้จริงๆนะครับคุณหลิวนะครับโอเคครับคุณต่อไปครับจากคุณกมลรัตน์นะครับผมเขาบอกว่ากินกับอะไร กินกับลิ้น กินกับกินกับลิ้น นี่ นี่ เฮ้ยเอาจริงๆเลยเข้าไปเลยอร่อย คนต่อไปนะครับจากคุณใครวะธัญญที่บอกว่า กินกับกล้วยหอม อ่ะเดี๋ยวอันนี้เคยกินไปแล้วก็อร่อยอ่ะก็ของหวานกับของหวานแล้วอร่อย อืม คนต่อไปครับจากคุณณัฐริกานะครับเขาบอกว่าขนมเรทีมงานขนมเรซินี่ เล ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ แต่เป็นขนมอบกรอบ ยังไงล่ะ นี่ อืม อันนี้อร่อยนะ ขนมเลอร่อยครับอร่อยได้อยู่นะครับคุณณัฐริกาครับเฮ้ยทีมงานเรามีของแถมปะขอแถมให้หนึ่งอันเว้ยอันนี้แป้งใส่ไหมอันนี้ไม่มีใครเขาขอมาแต่ว่ากูทำเอง ม้วนดีครับม้วนดีครับ
ทำไมไม่เอากล้วยกับแอปเปิลใส่ด้วย
ต่อไปครับมา กินเลย อืมไปชักมาดิ คุ้นๆว่ะไอ้สัตว์ โอเคครับเป็นไงครับกับเมื่อกี้สิบเก้า ใช่สิบเก้าวะเออสิบเก้าอันดับ Nutella สามารถกินกับอะไรได้นะครับก็คือสิบเก้าอันดับที่เขาก็คือยังไงวะคอมเมนต์มานะครับไม่ต้องมาลองทำตามนะมันถ้าทุกคนลองทำตามแล้วทุกคนจะรู้ว่า <laughs> เหมือนเดิมทุกคนจะรู้ว่ามันไม่ได้เกิดส้นตีนอะไรเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้ผมในการ ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตรงไหนผมก็ กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเป็นไงล่ะเป็นทางการเมื่อไหร่สำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับก็ต้องขอตัว ลาไปก่อนนะครับเพราะว่าม้าไม่มีมีแต่ลานะครับสำหรับคลิปนี้ เฮ้ยปิดกล้องซ้ำสำหรับคลิปนี้ แยกย้าย แยกย้ายเลย มึงยังอยู่เหรอมึงไปดิ